สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเนี่ยนะครับ ตั้มคนติดดินนะครับ ก็ห่างหายจากการทำคลิปแบบนี้ไปนานมากนะครับ ก็วันนี้ก็กลับมาแล้วก็จะมาแนะนำพี่ๆน้องๆนะครับสำหรับใครที่ต้องการนะครับเล่นนะครับ Active แล้วก็อยากเล่นแบบว่าเครื่องเสียงในบ้านอะไรพวกนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจมาก แล้วก็น่าจับตาแล้วก็ยอดขายยอดฮิตติด อันดับหนึ่งของร้านเรานะครับ ผมก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ ผมโมดูลนะครับผม เจ้าตัวนี้เลยนะครับเบส sub ติดโมดูลนะครับผมตัวนี้นะครับผม ที่ผมอยากแนะนำแล้วก็ขายดีแล้วก็เสียงดีเบสแน่นด้วยนะครับผมตัวนี้จะเป็น เค ดับเบิลยู หนึ่งห้าหนึ่ง นะครับตัวนี้ใส่ดอกเรียบร้อยนะครับ ดอกที่ผมใส่ให้ก็จะเป็น sub อินซีนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้ตรงนี้นะครับ ตัวนี้คือไว้สามนิ้วนะครับ ดอกโครงหล่ออย่างดีเลยนะครับ แปดร้อย วัตต์อยู่ที่ แปด โอห์มนะครับเผื่อใครสนใจนะครับโมดูลนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูนะฮะเนี่ยตัวนี้นะตัวนี้ก็จะเป็นตัวโมดูลนะครับ ผมกำลังขับอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับ channel ละ แปดร้อย นะครับ ตัวนี้ถือว่าให้กำลังขับที่แบบว่าโอ้ อย่างนี้เลยนะครับผมวิลิกูถือว่าให้มาเยอะดีนะครับผมตัวนี้ก็สามารถลิงก์ได้อีกหนึ่งใบเลยนะครับผมขับอ่า จากหนึ่งคูณหนึ่งนะครับสามารถขยับขยายเป็นสองคูณสองได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็คือความสามารถมันก็ได้เลยนะครับผมเนี่ยตัวนี้นะครับสามารถลิงก์ไปอีก passive ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ passive นะครับเราขายอยู่ที่ใบละ สี่พันเจ็ดร้อย บาทนะครับผมตัวนี้นะครับดอกโครงหล่ออย่างที่ผมบอกนะครับด้านในก็ซับใยซับพรมมาอย่างดีเสียงนุ่มแน่นอนนะครับผมเบสแน่นนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับผม อ่าราคาอยู่ที่หนึ่งอ่าหนึ่งหมื่น ห้าร้อย บาทนะครับผมตัวนี้ก็เพราะว่ามันมีเจ้าตัวนี้ด้วยนะครับผังโมดูลไปในตัวนะครับแล้วก็จะมาแนะนำนะครับผมสำหรับใครที่มองหานะครับเครื่องเสียงเล่นในบ้าน หรือว่าเรามีชุดเครื่องเสียงแล้วอยู่ที่บ้านอยากจะไปต่อเติมอะไรพวกนี้ก็แนะนำได้นะครับตอนนั้นก็จะพูดไปอีกแบบนึงนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับผม ก็ผมจะแนะนำนะครับผมการเล่นก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายเลยนะครับผม ง่ายๆนะครับผมมีแค่ปลั๊กไฟหรือว่าปลั๊กไฟบ้านเราหนึ่งตัวนะครับผมก็เสียบตรงนี้นะครับอ่า ปกตินะครับ <laughs> ผมจะติดโลโก้ไว้ตรงนี้นะครับเบสนะครับ แล้วตรงนี้จะเป็นกลางนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ติดนะครับเพิ่งประกอบเสร็จสดๆร้อนๆแล้วก็มาอัดคลิปให้พี่ๆน้องๆได้ดูนะครับผมส่วนตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นกลางนะดำๆตัวนี้นะด้านล่างเดี๋ยวผมซูมเข้ามาให้ดูนะครับเนี่ยตัวนี้ก็คือกลางนะครับ ส่วนตรงกันข้ามกับกลางก็คือสายไฟนะครับ สายไฟ นะครับผมตัวนี้ก็สีแตกต่างกันพอสมควรเลยนะครับ ดูง่ายๆนะครับ ผมไม่มีผิดรูนะครับ ขนาดรูใหญ่นะครับ ตัวไฟจะใหญ่นะครับ ตัวนี้จะเล็กนะครับอ่า แล้วก็มาดูที่เบสนะครับ ก็ตรงนี้ก็มีหลาย คนแบบว่าหรือว่าหลายท่านแบบว่าติดพลาดกันมากนะครับ ก็ลิงก์อ่ากลางเข้าตรงนี้นะครับ ผมตรงที่รูเบสนะครับผมตรงนี้นะครับก็คือพลาดมากแล้วก็ขึ้นดอกนะครับ เบสขึ้นลำโพงกลางเรียบร้อยนะครับ แหลมไปนะครับอ่าแบบนั้นนะครับผมก็คือข้อควรระวังนะครับผมก็สำหรับ พี่ๆท่านใดนะครับที่ต้องการอยากเอาไปเป็นเครื่องเสียงบ้านนะครับ เราต้องดูว่าด้านหลังทีวีเรานะครับผมมันมีรูแบบไหนมีรู เอช ดี หรือว่าเป็นแจ็ค อาร์ ซี เอ นะครับผมเราต้องดูด้านหลังนะครับ แต่ถ้า เดี๋ยวนี้นะครับผม ทีวีนะครับผมมันน่าจะเป็น รุ่นทันสมัยขึ้นมาแล้วนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นช่วงส่วนมากก็จะเป็น เอช ดี หมดนะครับผมก็ถ้าพี่ๆน้องๆมีสายแบบนั้นจะมาเข้าตัวนี้ก็ต้องแปลงนะครับ มันต้องมีตัวแปลงนะครับจาก เอช ดี แล้วก็มาเป็นสาย phone ก็ได้นะครับ ผมมาตรงนี้เสียบเข้าตรงนี้ก็ได้นะครับ ส่วนอ่า
Input
ช่องแรกนะครับ หรือว่าช่องสองก็ได้นะครับ สัญญาณก็เหมือนกันนะครับผมตัวนั้นแต่ว่ามันต้องมีตัวแปลงนะครับ แต่ว่าส่วนมากมันก็จะมีกล่องเล็กๆนะครับผมแต่ว่าตัวนั้นมันจะเป็น เอช ดี เลยนะครับผมแต่ว่าถ้าเราอยากจะเอามาตัวนี้ก็ต้องมีตัวแปลงแล้วก็ต้องเป็นสาย phone นะครับ แล้วก็มาเสียบเลยนะครับ ตัวนี้มันเป็น combo jack นะครับ เอ็กซ์ แอล อาร์ ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น phone ก็ได้นะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าทำออกมาล้ำสมัยนะครับ ทุกวันนี้นะครับผมเผื่อใครสนใจนะครับเบสนะครับ ถ้าเราอยากร้องคาราโอเกะมันต้องผ่านตัวไหนบ้างนะครับผมหนึ่งนะครับเราต้องมีมิกเซอร์นะครับผมก็คือง่ายๆนะครับผมก็จากทีวีมาเข้ามิกเซอร์มิกเซอร์ก็มาเข้าตัวตัวเจ้าตัวนี้ขับนะครับตัวตัว amp ขับเนี่ยแค่นี้ก็ง่ายๆนะครับ การเล่นก็ไม่ได้ยากอะไรมากมาย แล้วก็ตอบโจทย์มากนะครับเบสแน่นนะครับสำหรับคนที่อยากร้องคาราโอเกะนะครับผมหรือว่าพี่ๆน้องๆนะครับมีเครื่องเสียงอยู่แล้วอย่างเช่นนะครับผมเราอยากจะเปิด เล่นร่วมกับเจ้าตัวนี้นะครับ ก็เล่นได้นะครับ อย่างเช่นนะครับ แต่ว่าต้องมี Active เหมือนกันนะ อย่างเช่นพวกอ่า เจ บี แอล นะครับ Party Box อะไรพวกนี้นะครับ ผมมันก็จะมีสาย phone นะครับ ด้านหนึ่งก็ แปลงนะครับ แปลงมาเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ หรือว่าเป็นสาย phone เข้าตรงนี้ก็ได้นะครับ ผมเพราะว่าตัวนี้มันเป็น combo jack นะครับผม เอ็กซ์ แอล อาร์ ก็ได้นะครับ เป็นแจ็คก็เล่นได้นะครับ ตัวนี้แล้วก็เราเลือกได้เลยนะครับอ่าแต่ส่วนมากนะครับ ผมจะแนะนำว่าให้ control ตัวนี้เป็นหลักนะครับ เอาตัวเครื่องที่ของผมเนี่ยเป็นหลักนะครับ ส่วนปลา อ่าส่วนลิงก์เราก็เอาไปอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ผมเอาไปเข้าอ่า เจ บี แอล Party Box หรือว่าพี่ๆน้องๆมีอยู่แล้วนะครับผมหรือว่าเป็นลำโพงบลูทูธก็ได้นะครับผมลำโพงบลูทูธก็เข้าได้นะครับผม ง่ายๆเหมือนกันนะครับ ผมก็เอาออกจากเครื่องนี้นะครับผม ไปเข้านะครับผมบลูทูธก็เปิดได้ แต่ต้องดูว่าไปเข้าลำโพงนะครับบลูทูธหรือว่าตัวเล็กๆ เราเป็น Marshall อะไรพวกนี้ครับผมมันก็ได้มันก็จะมีรู ให้จิ้มนะครับผมตัวนี้ก็สามารถลิงก์ไปได้นะครับผมก็คือเอาไปอีกเครื่องแล้วก็ control อยู่ตัวนี้นะครับผมแต่ต้องแนะนำว่าให้เป็นอ่าตู้นะครับเราอยากจะเล่นร่วมกันต้องแนะนำให้เป็นตู้ที่ใหญ่นะครับผมถ้าเราเล่นตัวนี้แรงนะครับตัวนั้นจะขาดนะครับผมนั่นแหละครับผมถึงอยากว่าให้แบบว่าเล่นนะครับผมอย่างช่วงพวกอ่า เจ บี แอล Party Box อะไรพวกนี้นะมันก็ยัง control ได้นะครับผมว่าว่าดอกมันใหญ่อยู่นะครับผมก็ตัวนี้ ก็ control ตัวนี้เป็นหลักนะครับก็เปิดเล่นได้สบายนะครับผมตัวนี้ก็คือวิธีการใช้ร่วมกันนะครับเผื่อใครต้องการอยากจะใช้ร่วมกันนะครับก็แนะนำได้นะครับแล้วก็ไม่อยากเอ้ยไม่อยากทิ้งตัวนั้นเราไว้อยู่บนบ้านเฮ้ยมีอยู่บนบ้านแล้วมีตัวนี้แล้วไม่ต้องเอาตัวนี้ไป ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผมก็คือมีเราก็สามารถลิงก์ไปได้เลยนะครับผมก็คือใช้ร่วมกันได้นะครับผมแต่ว่าความดังก็ต้อง control เอาตัวนี้เป็นหลักนะครับผมส่วนอ่า เจ บี แอล Party Box ก็แนะนำให้ตัวนั้นเป็นตัว เป็นตัวรับนะครับตัวนี้ก็ต้องเป็นตัวหลักนะครับผม เสียงมันจะได้ดีนะครับอย่างเช่นถ้าเอาตัวนั้นมาขับนะครับตัวนี้นะครับตัว เจ บี แอล เป็นหลักนะครับผมมาขับตัวนี้ก็ มันไม่ได้นะครับผมก็หนึ่งนะครับผมอ่ากำลังขับมันอาจจะขับดอกผมไม่ไหวนะครับผมก็คืออย่างนั้นแหละครับผมมันจะขับตัวนี้ไม่ไหวหนึ่งเพราะว่าดอกสิบห้านะครับผมดอกสิบห้านิ้วแปดร้อยวัตต์นะครับผม มันจะขับไม่ไหวก็เลยแนะนำว่าให้เอาเจ้าตัวนี้ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์เนี้ยมาขับนะครับผมอ่าอย่างเช่นนะครับผมถ้ามีตัวแพงๆอยู่แล้วก็เอ้ยแอมมันอาจจะดีกำลังขับมันเยอะก็ขับได้นะเอาตัวไหนเป็นหลักก็ได้นะครับก็ตามใจเลยนะครับผมตอนนี้ก็คือความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับหรืออยากจะบอกว่าเฮ้ยตัวนี้มันไม่ได้ตายตัวนะงานแบบนี้นะมันไปได้หมดมันไปได้หมดทุกทางมันไปได้หมดทุกแนวมันมีวิธีของมันหมดนะครับผมตู้แบบนี้มันเรียกว่าตู้อเนกประสงค์นะครับก็คือใช้ได้ทุกงานไปได้ทุกแบบนะครับผมก็แบบนี้แหละก็อยากจะแนะนำแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับเผื่อใครสนใจนะครับก็ใครที่ไม่อยากเล่นแบบว่าเครื่องเสียงในบ้านหรือว่าเราอยากไปเล่น ต่างจังหวัดหรือว่าเราพกพาไปบ้านสวนบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็เล่นง่ายนะครับตัวนี้ก็ยังเป็นตัวที่ตอบโจทย์มากที่ผมอยากจะแนะนำนะครับหนึ่งนะครับผมมันมีบลูทูธในตัวนะครับตัวนี้ก็จะมีบลูทูธในตัวแล้วส่วนอ่ามีบลูทูธในตัวตัวนี้ก็คืออ่า ตัวนี้ก็เป็นตัวจูนนะครับตัวจูนระบบภายในนะครับแล้วก็จะมี ยู เอส บี นะครับผมตัวนี้นะครับก็สามารถเสียบเครื่องอ่าแฟลชไดรฟ์เราเข้าไปแล้วก็เล่นได้เลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องมีมือถือก็ได้นะครับตัวนี้แล้วก็เป็นตัวควบคุม ยู เอส บี ก็ตัวนี้นะครับผมตัวหยุดนะครับมีตัวหยุดแล้วก็อ่าเลื่อนนะครับเพลงตัวนี้ครับซ้ายขวานะครับผมตัวนี้ก็อ่าค้นหาเพลงนะครับควบคุมจากตัวนี้นะครับคือ ยู เอส บี นะครับผมส่วนตัวนี้ก็จะเป็น out นะครับผม out นะครับส่วนด้านล่างก็จะเป็นแจ็ค อาร์ ซี เอ นะครับแจ็คคู่ อาร์ ซี เอ นะครับด้านล่างนะครับผมแล้วตัวนี้ก็คืออ่า
Input
ช่องแรกนะครับตัวนี้ก็เป็น combo jack นะครับตัวนี้นะครับผมแล้วตัวนี้ก็เป็นตัวบลูทูธนะครับผมเนี่ยครับกดแล้วก็สามารถเชื่อมต่อได้เลยนะครับผมในมือถือเรานะครับผมเปิดเพลงใน YouTube อะไรพวกนี้นะครับได้เลยตามสบายนะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว gain นะครับ ตัว gain ควบควบคุมนะครับ ควบคุมความดังของเสียงบลูทูธจากตัวเครื่องนะครับผม แต่ถ้าเราอยากจะเปิดอ่าถ้าเรามีมิกเซอร์นะครับ ก็แนะนำให้เปิดเสียงจากมิกเซอร์นะครับผมไม่ใช่ให้เปิดนะครับ ให้เปิดบลูทูธเชื่อมต่อบลูทูธจากมิกเซอร์เรานะครับผมตัวนั้นจะดีกว่านะครับผมแล้วก็ไม่อยากเปิดในเครื่องก็ได้ หรือว่าถ้าเรามีมิกเซอร์นะไม่จำเป็นนะครับ ไม่จำเป็นนะให้กดออกนะครับผมบลูทูธเนี่ยครับผมให้กดออกมาเลยนะครับผมแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธจากมิกเซอร์นะครับผมแล้วเราก็ปรับเอาอยู่ตรงที่มิกเซอร์เรานะครับ สามารถตัดแหลมเพิ่มเบสได้อยู่ตรงที่มิกเซอร์ได้เลยนะครับ สะดวกสบายในการใช้งานพกพาสะดวกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นงานกินเลี้ยงนะครับงานสังสรรค์ต่างๆ งานอีเวนต์งานแต่งอะไรพวกนี้นะครับ ตัวนี้มันตอบโจทย์หมดเลยนะครับ สามารถใช้งานได้สะดวกสบายนะครับ แล้วก็ทำเป็นเครื่องเสียงบ้านอย่างที่ผมแนะนำไปเบื้องต้นนั่นแหละครับผมมันได้ครับสบายจะตายจะตายนะครับ ผมเผื่อใครสนใจนะครับ ตัวนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ พี่ๆน้องๆตัวนี้นะครับพร้อมดอกพร้อม active นะครับ ตัวนี้นะครับผมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับตัว passive โดยที่ไม่มีแอมอยู่ในตัวนะครับผมอยู่นี้ตัวนี้ตกอยู่ที่ใบละ สี่พันเจ็ดร้อย บาทนะครับ พี่ๆน้องๆเผื่อพี่ๆน้องๆสนใจอ่ะพี่ๆน้องๆไม่มีอะไรมากนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาครับ สวัสดีครับ